แล้วกดเลขเก้าได้เลยนะครับ โอเค ถ้าสัญญาณขาดขาดหายหายนะฮะให้กดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงเมื่อไหร่ให้กดเลขศูนย์เลยนะครับ ผมจะได้ทราบว่าไม่ได้ยินเสียงซะแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาเช็คสัญญาณภาพกันบ้างดีกว่า ใครเห็นภาพหน้าจอขึ้นชัดเจนแล้วฮะ กดเลขเก้าสองตัวครับ ใครยังมองไม่เห็นอะไรเลย หน้าจอดำมืดนะฮะ กดเลขศูนย์สองตัวครับ ใครหันหน้าจอมือถือเป็นแนวนอนแล้วด้วย เราจะได้เห็นภาพตรงกันนะครับ กดห้าเก้าเก้าเลยครับ โอเคนะฮะ แปลว่าได้ยินเสียง เห็นภาพชัด หันหน้าจอมือถือเป็นแนวนอนแล้วด้วย อย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ้าว ใครบ้างครับที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยด้วยการค้าขายบนโลกออนไลน์ฮะ พิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อยครับ สาธุ ใครพิมพ์ชื่อตัวเองมาขอให้รวย ขอให้ประสบความสำเร็จ ใครไม่พิมพ์มาขอให้เป็นเหมือนเดิม <laughs> อ้าว ใครพิมพ์มาสาธุ เอาให้รวยทุกคนเลยฮะ คุณจุ๋ม คุณจันจี คุณเอ คุณชัย คุณอั๋น คุณออสการ์ คุณม่อน คุณพา คุณโอ คุณหน่อย คุณตุ๊ก คุณหนุ่ย คุณแหม่ม คุณติ๊กนะฮะ คุณทศ คุณอารี คุณจูน คุณนุ้ยนะฮะ เอาสาธุทุกคนเลยนะฮะ ให้ทุกคนเลย โอเค คำถามแรกเลยครับ อยากรวยด้วยการขายของออนไลน์ ไม่มีความรู้เลย รวยได้ไหมตอบ อยากรวยด้วยการขายของออนไลน์ นอกจากไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์เลย จะรวยได้ไหมตอบ ได้ไม่ได้ เออ มันก็คงไม่ได้แล้วนะ นะ ไอ้อยากรวยเนี่ย ไอ้อยากเนี่ยมันอยากทุกคนนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่อยากแล้วจะรวย แต่มันต้องสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยด้วยมันถึงจะรวยได้ เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือ ทุกท่านครับ เราต้องมีความรู้ฮะ เราต้องมีประสบการณ์ครับในสิ่งที่เราจะทำ และเราถึงจะสามารถกลายเป็นคนที่ร่ำรวยในสิ่งสิ่งนั้นได้ คำถามคือ ถ้าไม่มีสร้างได้ไหม เออ ไม่มีความรู้สร้างได้ไหม ไม่มีความรู้เรียนรู้ได้ไหม ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ใช่ปะ ไม่มีประสบการณ์ก็ทำ ทำไปแล้วเดี๋ยวก็เกิดประสบการณ์ได้ไหม เออ ก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้และประสบการณ์เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่สร้างได้นะ เป็นสิ่งที่สร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มสร้างกันซะตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ย้อนกลับไปเล่าให้ฟังว่า สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีประสบการณ์ เริ่มการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ เริ่มมาจากศูนย์นะ เริ่มมาจากศูนย์เลยนะครับ ถามว่าแล้วมาถึงวันนี้ได้ยังไง ก็บอกเลยครับว่า ตอนนั้นน่ะใจคือเราทำงานประจำครับ แล้วเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม เราก็รู้ว่าจะมีรายได้เพิ่ม รายได้เสริมเนี่ย มันก็ต้องมีอาชีพเพิ่ม ต้องมีอาชีพเสริม แล้วก็รู้ว่าจะมีอาชีพเสริมเนี่ย มันต้องมีความรู้ก่อน <laughs> ไม่งั้นมันจะไม่มีความรู้นะ ในการไปทำอาชีพอะไรได้นะครับ เลยเริ่มไปเรียนฮะ ไปเรียนฝึกเขียนเว็บไซต์นะครับ กับทางเว็บตลาด ดอท คอม นั่นแหละนะครับ ก็เรียนจนเขียนเก่งจนเชี่ยวชาญนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคอีกอันนึงคือเทคนิค เอส อี โอ นะคือการทำ Search Engine Optimization เป็นการปรับแต่งหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะมันไปตรงกับผลการค้นหาของระบบอัลกอริทึมของ Google นั่นเอง นะครับ ก็รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเอาอะไรมาขายผ่านเว็บไซต์ก็ได้นี่หว่า นะครับ ก็เลยเริ่มต้นฮะเอากระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นปูผนังปูหลังคาเนี่ยนะครับ มาขายผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ปรากฏขายไปควบคู่กับงานประจำนะ ตอนแรกยังไม่ค่อยกล้าลาออก อ่ะลองควบคู่กับงานประจำไปก่อน นะ ขายไปสี่เดือนฮะ สี่เดือนเท่านั้นเองที่ขายควบคู่กับงานประจำ ผมตัดสินใจเลย ตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่ตัวเองทำมาสิบปี คำถามคือทำไมถึงกล้าลาออกจากงานประจำที่ตัวเองทำมาสิบปีตอบครับ ทำไมฮะ อ๋อ ไม่ยากเลยฮะ ตอบไม่ยาก ก็รายได้จากการขายของออนไลน์มันเยอะกว่าไง ถ้ารายได้จากการขายของออนไลน์มันน้อยกว่างานประจำจะกล้าออกไหมล่ะ ก็คงไม่กล้าเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจลาออกเลย ตอนลาออกก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าเอ๊ะ แล้วถ้าออกมาแล้วขายไม่ดีล่ะ จะทำยังไง แล้วถ้าออกมาเนี่ยเงินเดือนไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ เอ๊ะ แล้วเราจะจะรอดไหมเนี่ยนะครับ หรือถ้าไม่รอดจริงๆแล้วกลับไปทำงานประจำ เอ๊ะ เขาจะรับสมัครเราไหมนะฮะ อู้มันคิดสละตะคิดไปหมด แต่สุดท้ายครับ คิดว่ากล้าออกไหม กล้าไม่กล้า เออ สุดท้ายก็เอาออกก็ออกนะครับ ลุยก็ลุยนะครับ บางทีบางจังหวะนะ เราก็รู้แหละ มันไม่มีอะไรได้ไปหมดหรอก มันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็ตัดสินใจครับ เพราะว่าสุดท้ายเราก็เป็นผู้รับผิดชอบชีวิตเราเองนี่แหละ ก็ลุยเลย ลาออกมานะครับ ปรากฏลาออกมาขายของออนไลน์อยู่สามปี มันไม่ได้ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกฮะ เออ ขายมาสามปีนะครับ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็มาสัมภาษณ์ไปลงหนังสือพิมพ์นะครับ พาดหัวเป็นบอกชีวิตต้องสู้ ของลูกกรรมกรนะฮะ พอวรัตพลสร้างตัวเองร่ำรวยด้วยธุรกิจออนไลน์ หลังจากนั้นรายการทีวีต่างๆก็มาสัมภาษณ์ไปฮะ รายการเดอะโซฟาของผู้พันเบิร์ดนะครับ รายการคนต้นแบบของพี่พีเคนะฮะ รายการเซเลบคลับ คลับคนดังททบห้านะครับ รายการคุยแซบโชว์นะฮะ แล้วก็รายการ ตีสิบนะฮะ ทางช่องสามนะ เรียกว่าก็พลิกชีวิตมาได้จากการขายของออนไลน์นั่นเอง ใครเคยดูรายการเหล่านี้ที่ผมไปออกมาแล้วบ้างฮะ <laughs> ไม่รู้ทันป่ะนะ มันนานแล้วอะนะ เออ สมัยนู้น ช่วงแรกๆที่ขายของออนไลน์นู่นนะฮะ ตั้งนานแล้วนะครับ สรุปเลยก็คือมันก็พลิกชีวิตได้ครับ จากการขายของออนไลน์นั่นเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราลองคิดอย่างนี้สิ ยิ่งในวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย นะ ใครๆเขาก็ประสบปัญหาความทุกข์เดือดร้อนกันหมดอะแต่มันมีอยู่แค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวฮะ กลุ่มธุรกิจกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวที่ได้รับผลกระทบในทางบวก แปลว่าอะไรฮะ แทนที่นะ วิกฤตโควิดมาจะเจ๊งนะ จะกระทบเดือดร้อนเสียหาย กลายเป็นว่าได้รับผลกระทบในทางบวกฮะ ยิ่งวิกฤตโควิดมาเอายิ่งรวยสวนกระแสฝ่าวิกฤตเข้าไปใหญ่ คุณคิดว่าคนกลุ่มไหนฮะ ทำธุรกิจอะไรฮะ ทำไมถึงรวยสวนกระแสฝ่าวิกฤตในช่วงโควิดครับ เขาทำอะไรฮะ ใช่ถูกต้องฮะ เขาขายของออนไลน์ฮะ เออเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยวันนี้เนี่ยออนไลน์มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ แต่มันคือทางรอดเลยนะ ทางเลือกกับทางรอดต่างกันไหมต่างกันไหม ต่างกันนะฮะถ้ายุคนี้แล้วยังเลือกไม่เป็นอีกเนี่ยเดี๋ยวจะไม่รอดเอานะ แต่ถ้าเลือกเป็นไม่ใช่แค่รอดนะครับแต่แปลว่ารวยได้เลยผมเองเลือกมานะครับ ที่จะมาเดินบนเส้นทางของการ เป็นนายตัวเองเดินบนเส้นทางของการจะทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็พลิกชีวิตได้ด้วยการขายของออนไลน์จริงๆไม่ว่าจะรถในฝันนะครับบ้านในฝัน ชีวิตแบบที่ฝันนะครับไม่ต้องเพ้อเพ้อฝันฝันละนะครับเพราะทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับเราสามารถที่จะหมดความกังวลในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเครียดจัดอะไรกับชีวิตอีก ต่อไปเลยนะครับและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากการตัดสินใจครั้งสำคัญครับเปลี่ยนจากลูกจ้างประจำ มาขายของออนไลน์เป็นนายตัวเองนะครับ คือผมว่าคนเราอ่ะจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็ดูง่ายๆดูจากผลลัพธ์รุ่นพี่ เนาะเหมือนตอนที่ผมลาออกจากงานประจำอ่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผมกล้าลาออกเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เพราะว่าผมดูแล้วคนที่ทำงานประจำที่เป็นหัวหน้าผมอ่ะที่อายุจะเกษียณอยู่แล้วอ่ะนะฮะจะหกสิบแล้วเนี่ย ชีวิตเขายังไม่ดีเลยอ่ะ นะครับ เขายังมีหนี้อยู่จำนวนมากเขายังเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ไม่ดีเลย ผมก็เลยคิดง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมอายุเท่าเขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในงานประจำจนแก่เท่าเขาเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่น่าจะต่างกับพี่เขานะเพราะเขาก็หัวหน้าเรานะอายุก็แบบโอ้โหจะเกษียณอยู่แล้วใช่ปะ ดูผลลัพธ์รุ่นพี่แล้วรู้เลยว่า พอกันทีนะครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เราไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้นะครับเหมือนกันครับถ้าเราจะทำธุรกิจออนไลน์ ต้องลองดูผลลัพธ์รุ่นพี่เหมือนกันนะ ว่าสำหรับตัวเราเราต้องการผลลัพธ์ประมาณนี้หรือเปล่าแน่นอนครับนอกจากไอ้วัตถุสิ่งของความสำเร็จอะไรที่ได้นะจากการขายของออนไลน์เนี่ย ผมว่ามันเติมเต็มในเรื่องจิตใจนะในวันหนึ่งที่เราสำเร็จแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วรู้จักให้ ได้แล้วรู้จักแบ่งปันเนี่ยผมก็สามารถนะครับที่จะเติมเต็มเรื่องจิตใจนะได้ช่วยเหลือได้บริจาคนะครับได้ทำบุญทำทานนะครับเต็มที่เต็มกำลังอย่างล่าสุดเนี่ยก็บริจาคนะร่วมบริจาคไปอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดสองห้า บาทนะครับให้กับทาง พี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะมูลนิธิเก้าคนละเก้าเพื่อช่วยเหลือน้องๆนะครับได้บริจาคอีกหนึ่งล้านบาทนะครับให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ช่วยน้องๆที่ตาบอดนะครับไปดูงานน้องๆมาน่าสงสารมากนะครับก็ไปเยี่ยมไปดูนะครับแล้วก็เห็นว่าเออเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆนะฮะก็เลยไปช่วยเต็มที่เลยแล้วก็ ไปบริจาคนะครับให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้แล้วก็ ซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับไปอีกสองล้านที่โรงพยาบาล รามาธิบดีนะครับแล้วก็บริจาคเครื่องช่วยหายใจผู้ป่วยวิกฤตไปอีกหนึ่งล้านบาทนะครับก็ผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะของพี่สรยุทธ์นะฮะทางช่องสามนะครับเอาอนุโมทนาบุญได้บุญร่วมกันนะครับแล้วก็ทำตรวจรถตรวจโควิดเชิงรุกนะฮะไปบุกทุกคลัสเตอร์นะครับตั้งแต่ช่วงโควิดเข้าไทยแรกๆฮะไปช่วยเขานะตกต่อคันนะฮะก็คันละล้านห้าทำกับพี่หมอแลบแพนด้านะครับไม่รู้พวกเรารู้จักหรือเปล่านะครับ แล้วก็บริจาคนะฮะเงินช่วยเหลือซื้อวัคซีนไปอีกสองล้านบาทนะครับเว็บ เอ็ม ไทย เอาไปลงข่าวนะครับแล้วก็บริจาคถุงยังชีพนะครับไปให้กับชุมชนต่างๆที่เขาประสบปัญหาความทุกข์เดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะฮะเป็นหมื่นๆถุงนะครับบริจาคไปให้กับโอ้โหหลายร้อยชุมชนนะครับแล้วก็ทำข้าวสารปันสุขนะครับไปช่วยนะพี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหาความทุกข์เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า บริจาคไปหลายหมื่นกิโลกรัมแล้วนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าบุญก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวงแหละนะครับเพราะฉะนั้นอะไรทำได้ก็ทำเต็มที่และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากการขายของออนไลน์นั่นเองนะครับรวมถึงจุดหนึ่งนะครับนอกจากช่วยเหลือแบบนี้เราก็ไปช่วย เรียกว่าไงฮะให้ความรู้นะครับก็เป็นอาจารย์ไปสอนที่ศรีปทุมนะครับแล้วก็ไปสอนให้กับกระทรวงกลาโหมนะฮะเป็นบรรยายพิเศษให้ความรู้เรื่องออนไลน์นะครับแล้วก็ไปสอนให้กับกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้นะครับถามว่าเกิดขึ้นได้จากอะไรก็เกิดขึ้นจากความรู้ความเข้าใจครับ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นั่นเองนะฮะจนมาถึงวันนี้เนาะ อ่ะเอาล่ะนะครับ วันนี้ธุรกิจออนไลน์ดีมากๆทุกคนได้เห็นแบบอย่างของความสำเร็จไปแล้วคำถามคือแล้วใช่ทุกคนไหมที่ขายของออนไลน์แล้วก็รวยใช่ทุกคนไหม ที่ขายของออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จคิดว่าใช่ทุกคนไหมฮะตอบ ใช่ไม่ใช่ อืม ต่อให้ธุรกิจออนไลน์ดีแค่ไหนนะครับข้อเท็จจริงก็คือไม่ใช่ทุกคนหรอกฮะ ที่ทำแล้วรวยไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ มันก็คือธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับ ที่มีทั้งคนทำแล้วรวยทำแล้วแค่พอเลี้ยงตัวเองให้รอดได้ไปวันๆหรือทำแล้วเจ๊งก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องถามตัวเองว่า เราอยากทำธุรกิจออนไลน์แล้วอยากเป็นคนกลุ่มไหนฮะเป็นคนกลุ่มที่ทำแล้วรวยหรือทำแล้วเจ๊งดีฮะตอบ เออถ้าอยากเป็นคนกลุ่มที่ทำแล้วรวยทำแล้วประสบความสำเร็จควรเรียนรู้กับใครดีครับตอบ เรียนรู้กับคนที่ทำแล้วเจ๊งจะรวยได้ไหม เออมันก็ต้องเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จและมีผลลัพธ์จริงๆถูกไหม เหมือนที่เขาบอกว่า เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดเนี่ยดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตมามั่วคิดเองคุณว่าจริงไม่จริง อืมอันนี้จริงนี่หว่าจริงอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ตั้งใจเรียนนะผมจะให้เคล็ดลับนะครับว่าผมทำธุรกิจออนไลน์อย่างไรทำไมถึงประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถสร้างยอดขายรวมๆเนี่ยนะครับตลอดช่วงเวลาที่ทำธุรกิจมาเนี่ยรวมๆเกือบๆจะหมื่นล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยตลาดนี้มันใหญ่มาก ความสำเร็จมันใหญ่มาก แต่เราก็ต้องเข้าใจไม่ใช่มั่วๆทำแล้วจะรวยได้มั่วไม่ได้ อ่ะมาดูกฎข้อที่หนึ่งครับของการขายของออนไลน์ให้รวยนะครับ กฎข้อที่หนึ่งสำหรับผมนะผมแนะนำว่า สินค้าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของธุรกิจนะครับกฎข้อที่หนึ่งก็คือสินค้าต้องดีมีคุณภาพจริงๆถ้าทำแล้วสินค้าไม่ดีไม่มีคุณภาพจริงๆนะผมแนะนำไม่ต้องทำอืมเพราะต่อให้ทำแล้ว บังเอิญสำเร็จนะสุดท้ายก็รักษาความสำเร็จไว้ไม่ได้อยู่ดีมันจะไม่มั่นคงไม่แข็งแรงไม่ถาวร เพราะฉะนั้นกฎข้อที่หนึ่ง สินค้าต้องดีมีคุณภาพจริงๆครับ บางคนถูกสอนแบบนี้ปุ๊บเข้าใจผิดอีกอ่าสินค้าดีแล้วจะรวยเลยก็ยังไม่ใช่นะฮะเป็นปัจจัยหนึ่ง นะครับเป็นปัจจัยที่หนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด สินค้าดีแล้วราคาต้องดีด้วยถามว่าทำไมราคาต้องดีคุณไม่ได้ขายสินค้าอยู่คนเดียวในโลกนี่ มันมีคู่ค้ามีคู่แข่ง ใช่ป่ะมันมีตัวเปรียบเทียบ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับสินค้าดีอย่างเดียวมันไม่พอหรอกราคามันก็ต้องดีด้วย ราคาดีคือยังไงบางคนบอกเอ้ยมันย้อนแย้งนะอาจารย์ สินค้าจะเอาให้ดีราคาก็จะต้องถูกอีก แล้วมันจะทำได้ยังไงนะสินค้าดีราคาต้องถูกอีกนะฮะจริงๆคิดว่าทำได้ไหมครับ ทำได้ปะ อืมจริงทำได้นะ แต่เราต้องรู้หลักในการบริหารนั่นเองเหมือนกับที่ผมผลิตสินค้านะครับอ่ะเช่นยกตัวอย่างเช่นนะฮะวิตามินซี วิตามินซีที่ผมผลิตเนี่ยเป็นวิตามินซีธรรมชาตินะครับซึ่งดีกว่าซีทั่วๆไป นะครับเพราะว่าเราใช้นวัตกรรมใหม่ในการทำ micro encapsulation นะครับด้วยกระบวนการ lipid metabolite มันจะดูดซึมกว่าวิตามินซีทั่วๆไปเนี่ยดีถึง สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยัง plus พวกมัลติวิตามินเข้าไปนะและ ingredient ต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก green acerola cherry สารสกัดจาก sea buckthorn citrus bioflavonoid นะฮะ B complex B รวมนะ บี หนึ่ง บี หก บี สอง นะครับแล้วก็ วิตามิน ดี สาม นะครับซึ่งแน่นอนฮะในสูตรตำรับทางอาหารเสริมที่ดีขนาดนี้เนี่ย ราคาวิตามินซีมันก็แพงหน่อยกระปุกเป็นพัน แต่ทำไงให้ราคาถูกลงครับ เราก็ต้องผลิตในปริมาณมากครับ แล้วถ้าจะเอาให้ราคามันเหนือกว่าคู่แข่งเลยก็ต้องผลิตในปริมาณมหาศาลครับเพราะต้นทุนต่อหน่วยมันจะถูกลง เขาเรียกหลักการแบบนี้นะฮะว่าการทำ economy of scale นั่นเอง เข้าใจคำนี้ไหมจ๊ะ economy of scale เออก็คือต้องบริหารต้นทุนโดยการผลิตให้มากครับแล้วราคาต่อหน่วยมันจะถูกลง ผมผลิตครั้งละให้ทายฮะกี่เม็ดวิตามินซี ผมผลิตทีนึงนะฮะต่อครั้งนะฮะผลิตครั้งละหกสิบล้านเม็ด หกสิบล้านเม็ดครับ เพราะฉะนั้นราคาต่อหน่วยเนี่ยจากขายกระปุกละเป็นพันเนี่ยผมสามารถขายได้ในกระปุก นะฮะในราคาเพียงแค่สองร้อย เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถามว่าใครได้ประโยชน์โอ้โหผู้บริโภคได้ประโยชน์ไปเต็มๆครับได้ใช้ของดีราคาถูกครับ แต่ถามว่าเราเองครับในฐานะผู้ค้าขายครับผู้ประกอบธุรกิจนะครับได้กำไรน้อยหน่อยก็จริงแต่มันได้วอลลุ่มมันก็สามารถอยู่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่ไงฮะสูตรสินค้าดีราคาดีทำได้ครับไม่ใช่ทำไม่ได้ สินค้าดีราคาดีปุ๊บรวยเลยไหมสำเร็จเลยปะ ก็ยังไม่ใช่นะครับ การตลาดต้องดีด้วย เพราะอะไรฮะ เพราะสินค้าดีราคาดีมันก็ไม่มีขามันเดินไปหาผู้บริโภคเองไม่ได้ มันต้องใช้การตลาดการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ที่ดีฮะ เป็นตัวนำพามันไปออกสู่ตลาดนะเข้าถึงผู้บริโภค เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยต้องมีการตลาดที่ดี ยกตัวอย่างเช่น เอาแค่พรีเซนเตอร์ก่อนคิดว่าสำคัญและจำเป็นไหม อ่ะคุณผลิตสินค้าขึ้นมาวันนี้วันแรก คุณคิดว่าคนรู้จักทั้งโลกยัง คนรู้จักยัง ไม่รู้จักหรอกเออแล้วทำไงให้สินค้าเป็นที่รู้จักจะได้ขายได้ อ่ะงั้นถามใหม่ คุณรู้จักพี่โดมปกรณ์ลัมไหม รู้จักพี่ป้องณวัฒน์ไหมครับ รู้จักน้องบอยปกรณ์ไหม อ๋อ รู้จักเนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็เอาสิ่งที่รู้จักอะฮะ มาทำให้สิ่งที่ไม่รู้จักกลายเป็นที่รู้จัก ก็นี่ไงฮะ หน้าที่ของพรีเซนเตอร์ เราก็เลือกดารานะฮะ top star ระดับประเทศ ที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับ มาเป็น brand ambassador ให้กับสินค้า สินค้าก็จะกลายเป็นที่รู้จักครับ นี่ครับเหตุผลของการที่ต้องเริ่มต้นมีพรีเซนเตอร์ก่อน เออ ถามว่าสินค้าต่างๆ แบรนด์ต่างๆ อยากมีพรีเซนเตอร์ไหม อยากมีครับ แต่บางทีมันมีไม่ไหว มันมีไม่ได้ครับ เพราะค่าตัว top star นะฮะ ซูเปอร์สตาร์ระดับประเทศแบบนี้ คุณคิดว่าถูกหรือแพงครับ คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับปัญหาที่ทำให้แบรนด์ต่างๆที่อยากมีก็มีไม่ได้ เพราะบางทีก็ไม่กล้าลงทุนนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรายังต้องปูพรมนะครับ สื่อการตลาดนะฮะ แบบจัดเต็มด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่สินค้าดีราคาดีการตลาดดี เวลาทำการตลาดเนี่ยต้องปูพรมเลยนะ ไม่ใช่ขายของออนไลน์ทำอยู่บนออนไลน์อย่างเดียวไม่ใช่ฮะ จดสูตรไปครับ สูตรที่ใช้นะครับคือสูตร สาม โอ นะครับ คือทำตลาดทั้งบนออนไลน์ on ที วี แล้วก็สื่อ out of home นะฮะ ออนไลน์ก็ยิง ad โฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram ไลน์ นะครับ TikTok Ad ไปจนถึง Google Ad นะฮะ ก็ทำหมดนะครับ on ที วี นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นสื่อหลักที่สำคัญครับ ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีนะครับ แล้วก็สื่อ out of home ก็คือสื่อนอกบ้านนั่นเองนะฮะ ป้ายซูเปอร์บิลบอร์ดขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ และปูพรมสร้างการรับรู้นะครับ ทั่วประเทศไทยเลย รวมไปถึงนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามถนนหนทางแยกสำคัญสำคัญต่างๆ ตึกสำคัญสำคัญใหญ่ๆ รวมไปถึงนะครับ ห้างอย่างพารากอนอย่างนี้นะครับ ไปเซเว่นยังเจอนะครับ รถไฟใต้ดินเจอนะครับไปสนามบินก็เจอนะครับ ไปไหนก็เจอนะฮะ เจอไปหมดเลย นี่แหละครับนะ คือการปูพรมทางการตลาด เพราะฉะนั้นนะครับ เนี่ยฮะ ครบทั้งสามดีเลยนะ สินค้าดี ราคาดี การตลาดดี พอดีครบถ้วนแบบนี้ แปลกไหมฮะ ที่ขายของออนไลน์แล้วมันรวย แล้วมันจะประสบความสำเร็จ แปลกไม่แปลก ผมบอกเลยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะฮะ ถ้าองค์ประกอบครบยังไงก็ต้องสำเร็จครับ อ่า ยังไงก็ต้องรวยครับ อันนี้เป็น เป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาธรรมชาติเลยนะ คุณว่าจริงไม่จริง เออ นะฮะ เนี่ยฮะ คือเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเราทำได้ครบแบบนี้ แบบที่ผมพูดไป คุณสามารถประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะฮะ ไม่ได้ต่างกับผมหรอก แต่คนบอก โอ้โห อาจารย์ แล้วหนูจะทำไงอะ ฟังแล้วเข้าใจนะ ฟังแล้วเก็ต แต่จะเอาเงินที่ไหนไปลงทุน เนาะ จะเอาไปสร้างสินค้าที หกสิบล้านเม็ดเอาตังค์ไหนไปลงทุน นะ จะไปโอ้โหซื้อบิลบอร์ดทีทั้งประเทศอย่างนี้นะกี่ร้อยล้านหนูจะไหวได้ยังไงไปจ้างดาราโอ้โหกี่คนแล้วเนี่ยนะ จะเป็นเงินเท่าไหร่ คิดได้แต่ทำไม่ได้อยู่ดี ผมบอกเลยนะฮะคุณเข้าใจผิดแล้วยุคนี้นะครับคิดได้และทำได้ด้วย เพราะเป็นยุคที่เราสามารถใช้ ปัญญานำทุนนะฮะผมพูดว่าอะไรนะฮะอะไรนำทุนนะ อ่าถูกต้องฮะปัญญานำทุนครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถใช้ต้นทุนร่วมครับเราไม่ต้องไปนั่งแบกต้นทุนเองแล้วถึงจะมีธุรกิจแบบนี้ได้ไม่จำเป็นฮะ เราสามารถเลือกนะฮะบริษัทที่เขาทำธุรกิจออนไลน์ในรูปแบบ Dropship Fulfillment แล้วเราก็สามารถนะครับที่จะไปเป็น partner ครับเป็นหุ้นส่วนครับใช้ต้นทุนร่วม ไม่ต้องไปลงทุนเรื่องสินค้าเองไม่ต้องไปลงทุนเรื่องการตลาดเองไม่ต้องไปลงทุนเรื่องระบบต่างๆเองไม่ต้องไปลงทุนเรื่องการบริหารงานเองนะครับแต่เราเพียงแค่ เรียนรู้ที่จะขายของออนไลน์ให้เป็นแค่นั้นเราก็รวยได้แล้วครับ บริษัทแบบนี้มีให้เลือกนะครับเยอะแยะมากมายในประเทศไทยครับที่เขาขายของออนไลน์ในรูปแบบ Dropship Fulfillment เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลือกเอาเองเลย เราจะเลือกบริษัทแบบไหนล่ะฮะบริษัทที่ดี หรือบริษัทที่ดีกว่าหรือบริษัทที่ดีที่สุดครับตอบครับดีดีกว่าดีที่สุดเลือกอะไรดีครับ อืมผมว่าคนฉลาดคนมีปัญญาก็เลือกเหมือนกันละฮะเขาก็เลือกบริษัทที่ดีที่สุดนั่นแหละจริงไม่จริง เออนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเองนะครับเราก็ต้องฉลาดเราก็ต้องมีปัญญา และเราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะเลือกนะครับ บริษัทแบบไหนนะครับ ที่เราจะเข้าไปนะครับ ทำธุรกิจด้วยนะนั่นก็คือบริษัทที่ดีที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไปศึกษาข้อมูลนะครับว่าบริษัทที่เราจะเลือกนะครับเออดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ ยกอย่างเช่นนะครับบริษัท Econ Group เนี่ยนะครับก็จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไปเปิดผลประกอบการต่างๆให้ดูนะครับ อันนี้ไปดูจาก เว็บนะฮะของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับหรือ ดี บี ดี นะฮะ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าบริษัท The Icon Group เนี่ยนะครับ เลขทะเบียนนิติบุคคลตามนี้นะฮะทุนจดทะเบียนโอ้ปาเข้าไปห้าสิบล้านแล้วนะครับบางคนบอกโอ้บริษัทใหญ่ขนาดนี้ แล้วจะมีหุ้นส่วนเยอะไหมหุ้นส่วนเยอะนะครับหุ้นส่วนทะเลาะกันแล้วบริษัทจะเจ๊งไหมจะไปต่อได้หรือเปล่าไปดูกันนะครับ นี่รายชื่อคณะกรรมการครับ บริษัทไม่มีหุ้นส่วนนะครับผมเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับใครและผมไม่ได้ทะเลาะกับตัวเองนะฮะสบายใจได้ ประเภทธุรกิจเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะไปดูกัน ก็เป็นการค้าการขายนะครับผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะครับหรือที่เรียกว่า ธุรกิจออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไปดูต่อนะครับ เปิดตัวมาปีแรกนะครับ เรียกว่าโอ้โหนะสินค้าตัวแรกคือบูมคอลลาเจนขายดิบขายดีถล่มทลายนะครับ เป็นกระแสเลยอย่างมากในตอนนั้นนะครับ ลงหนังสือพิมพ์ไปทุกฉบับนะครับ พอปีที่สองนะครับ ข่าวใหญ่ไทยแลนด์เอาไปลงนะฮะ พาดหัวแบบนี้เลยบอก ธุรกิจออนไลน์แข่งสนั่น The Icon Group ทำรายได้สูงสุดปี หกสอง นะครับ เรียกว่าเพียงแค่ปีที่สองเท่านั้นนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะกลายเป็นบริษัทนะครับที่เรียกว่าเติบโตขึ้นมานะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยได้แล้วนะครับเออปีที่สามนะครับ เติบโตขึ้นมาแบบนี้นะเรียกว่าก้าวกระโดดเลยนะฮะจาก สามร้อยยี่สิบสอง ล้านเป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน แล้วก็เป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านนะในปีล่าสุดนะครับ ก็กำลังจะเติบโตนะฮะไปสู่การเป็น New Unicorn แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ นอกจากยอดขายที่เยอะแล้วนะครับ เวลาเราจะดูว่าบริษัทอะไรมั่นคงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ให้ดูจากทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินด้วยนะฮะ The Icon Group เป็นบริษัทที่มีทรัพย์สินนะฮะสำรองนะฮะมากกว่าพันล้านไม่ว่าจะเป็นสังหาและอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็สบายใจได้ในความมั่นคง และที่สำคัญนะเป็น debt free company คือเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้ในระบบเลยแม้แต่บาทเดียว มีเครื่องมือนะครับในการช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่ามีทั้งระบบ Dropship Fulfillment นะมีโกดังจัดเก็บสินค้า Food Grade Aircon นะครับ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถนะครับที่จะนะครับใช้ระบบหลังบ้านนะกดสั่งซื้อสั่งขายนะครับ ได้โดยไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งของเองให้วุ่นวายให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สามารถนะครับที่จะมีเรียกว่า Software House นะครับของเราเองนะครับที่พัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับขึ้นมาเพื่อใช้ในการค้าขายบนโลกออนไลน์ โดยโปรแกรมเมอร์เก่งๆนะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ของบริษัทเอง มีทีม Production House นะฮะที่ผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทั้งภาพนิ่งวิดีโอต่างๆ เอามาใช้ให้เราโพสต์ขายของได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาทำเอง มีระบบ Back Office นะฮะที่มีบทเรียนทางธุรกิจออนไลน์นะครับให้เราได้เรียนรู้กันมากกว่าพันบทเรียนนะทั้งหมดฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ มี sales page ต่างๆนะที่จะ support ให้เรามีเครื่องมือในการค้าขายออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย มีทีม Icon Help นะฮะที่จะคอยให้ความรู้ความเข้าใจนะฮะเป็น call center นะฮะมากกว่าร้อยคู่สายนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือติดต่อผ่านทาง ไลน์ แอดก็ได้นะฮะเรามีการเขียนระบบนะฮะเชื่อมกับบริษัท ไลน์ Thailand นะฮะหรือ ไลน์ ประเทศไทยนั่นเองทำให้ทุกๆธุรกิจธุรกรรมเนี่ยมีการเด้งเตือนแจ้งเตือนผ่านทาง ไลน์ Notification ด้วย แล้วก็ เราโคกับธนาคารกสิกรไทยนะทำให้ระบบทางการเงินนะครับเราใช้ของกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นั่นเองก็ทำให้ทุกๆธุรกิจธุรกรรมของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปเราก็จะสามารถมีประวัติมีเครดิตทางการเงินที่ดีได้นะครับ ทำให้เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ถูกกฎหมายแล้วก็ อนาคตสามารถกู้ซื้อบ้านซื้อรถได้นะครับเพราะมีประวัติมีเครดิตการเงินที่ดีนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายภาษีนะครับต้องบอกว่า The iCon Group นะเป็นบริษัทที่เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่หลบไม่เลี่ยงไม่หนีเลยนะฮะจ่ายภาษีต่อเดือนดูดิ ห้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับหลายๆบริษัทอาจจะหลบเลี่ยงหนีภาษีแต่เรามองว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันคือการโกง นะโกงประเทศชาติโกงบ้านเมืองโกงแผ่นดินเกิด แล้วถ้าเราโกงได้แม้กระทั่งประเทศชาติบ้านเมืองแผ่นดินเกิดเนี่ยแล้วเราจะเจริญไหม ถ้าเราไปทำงานกับบริษัทที่เขาโกงเราจะเจริญไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราทำกับอะไรที่ถูกต้องโปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า The Icon House นะครับก็เป็นโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์นะครับที่ทุ่มทุนสร้างไปนะครับมากกว่าสามร้อยล้านนะครับจุคนได้มากกว่าพันที่นั่งนะครับ ในการมาเรียนต่อวันนะครับก็สร้างเอาไว้นะฮะเพื่อสอนไม่ว่าจะเป็น Facebook Marketing นะครับ Instagram Marketing Line Marketing นะฮะไปจนถึง TikTok Marketing เรียกว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานจับมือทำไปจนถึงวันที่เราเก่งนะเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพนั่นเองมีแม้กระทั่งสตูดิโอนะฮะเอาไว้ให้เราได้ ผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะด้วยได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งฟิตเนสนะให้บริการกันฟรีมี Play Zone นะครับที่เป็นคาราโอเกะโต๊ะพูลนะฮะเล่นกันได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับมีห้องเรียนการเรียนรู้แบบนี้นะฮะมีโซนนะครับที่เราไว้ประชุมนะครับไว้พูดคุยกัน เรียกว่า ครบครันนะฮะอยู่ในนะตึกตึกนี้เลยนะครับที่บอกว่าจุได้มากกว่า หนึ่งพัน นะฮะต่อวันนั่นเอง นะนี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาสามปีแล้วนะครับแล้วก็ผลิตนักธุรกิจออนไลน์เก่งๆนะฮะจำนวนมากในประเทศไทยส่วนโปรเจกต์ที่จะสร้างต่อไปนะครับล่าสุดบริษัทได้ซื้อที่ดินนะฮะอีกหกสิบสามไร่ อยู่ริมถนนนะครับหมายเลขเก้านะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยเวสเทิร์นนะครับเพื่อจะสร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์เราก็เรียกมันว่า The Icon City นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้มีการทำบุญที่ดินนะครับแล้วก็เริ่มมีการถมที่แล้วนะครับแล้วก็มีการออกแบบนะครับ เรียกว่าโครงการแล้วนะครับที่เหลือก็ลงมือก่อสร้างก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามปีกว่าๆนะครับกว่าจะแล้วเสร็จนะครับก็นั่นเป็นโปรเจกต์อนาคตนะครับที่เดี๋ยวเราก็มาดูกันและแน่นอนครับด้วยสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทนะครับเหล่านั้นก็เลยเป็นผลทำให้เราได้รางวัลการันตีทางธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงกำลังใจนะครับให้กับ พวกเรานะครับทุกๆคนได้ตั้งใจนะครับในการ เรียกว่า สร้างสิ่งที่ดีนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ภูมิใจที่สุดนะครับนั่นคือความสำเร็จของตัวแทนจำหน่ายนะครับของคนที่เข้ามาขายของออนไลน์นะครับร่วมกับบริษัท Nihon Group ทุกวันนี้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็สามารถนะฮะที่จะ มีบ้านในฝันมีรถในฝันนะครับมีชีวิตอย่างที่ฝันแล้วนะครับแบบไม่ต้องเพ้อเพ้อฝันฝันนะครับเพราะว่าทั้งหมดนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเขาไปเรียบร้อยแล้วเราก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับที่เขาเหล่านั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ จากการมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำขายของออนไลน์จนพลิกชีวิตได้จริงๆมีตัวอย่างความสำเร็จเยอะมากครับที่เกิดขึ้นที่นี่ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้มีลูกศิษย์ลูกหา ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆนะมีความรู้ความสามารถในการขายของออนไลน์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบางคนเนี่ยไปถึงขั้นที่เรียกว่าขับซุปเปอร์คาร์กันไปแล้วนะครับบางคนก็ไปถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์นะครับได้รับการสัมภาษณ์นะฮะออกทาง รายการต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเป็นเหมือนเซเลบริตี้เป็นเหมือนคนดังไปแล้วเราก็ดีใจนะครับที่คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งในศิษย์เอกของผมนะครับนั่นก็คือ อาจารย์ออฟนะแล้วก็อาจารย์จอยนะครับนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยจริงๆนะครับที่ สามารถจะประสบความสำเร็จนะครับได้อย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นระดับครูบาอาจารย์ไปแล้ววันนี้นะครับพวกเราทุกคนก็จะได้เรียนรู้นะครับกับทั้งอาจารย์ออฟแล้วก็อาจารย์จอยต่อเนื่องด้วยนะครับผมเองก็คงจะให้ข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคน ประสบความสำเร็จนะครับเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับสำเร็จแล้วอย่าลืมนะฮะเป็นคนที่ให้นะครับได้แล้วก็ขอให้รู้จักแบ่งปัน ส่งต่อความสำเร็จนะฮะให้กับคนรุ่นต่อๆไปด้วยละกันวันนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับทุกๆคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะ กดแปดกดเก้ากดหัวใจมารัวๆเลยค่ะนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์พอวรัตพลวรัตวรกุลเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดเนาะนะคะ และตอนนี้เอง